สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตียานะฮะอัปเดตข่าวสารช่วงเช้านะครับประจำวันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 นะครับกลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมบวกปรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดบุกไปเยือนโอลิมเปียกอสนะครับในศึก UCL นะรอบลีกเฟสนัดที่ 5 ของฤดูกาลนะครับคืนนี้เวลาตี 3กลับมานะฮะเวลาดึกๆกันเหมือนเดิมอันที่จริงสักพักแล้ว <laughs> นะครับสำหรับช่วงเวลาหน้าหนาวซึ่งคืนนี้นะครับจะมีทำการแข่งขันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาตามปรีวิวกันนะครับส่วนข่าวอัปเดตวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีเรื่องของดาวรุ่งนะของทีมที่เราเพิ่งเสมอมาเนี่ยแหละนะครับก็คือเอลเช่นะครับมาดริดให้ความสนใจกองกลางดาวรุ่งของเขานะครับเป็นใครนะโอ้โหเล่นนัดเดียวนะครับติดตามมาดริดเลยนะครับจริงหรือเปล่าเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับรวมไปถึงอัปเดตของนิโก้ปาสที่มาเมื่อวานนี้ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหจะดึงกลับจริงๆนะแต่อาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับที่จะถึงนี้ในราคาที่อยู่ในออปชั่นด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้นะฮะกับทางโอลิมเปียกอสเวลาตี 3นะครับอย่าลืม โอ้โหไม่ได้เจอกันนานนะครับต้องกดไลค์กดแชร์นะโอ้โหผมพูดตรงๆผมหายไปหลายวันพอสมควรนะครับเพราะว่าไปต่างจังหวัดนะฮะเลยไม่ค่อยสะดวกเนาะที่ได้ทำคลิปข่าวอะไรแบบนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับคนละ1ไลค์1แชร์ของคุณสำคัญมากๆนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับขอฝากเหมือนเดิมนะครับสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะฮะ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับราคาปริมาณตามนี้เลยนะครับผมจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทักเข้ามาได้เลยที่เพจนันกาซียาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปหาไหนไกลนะอาราบิก้าหอมๆนะฮะจากดอยแม่สลองเชียงรายเนี่ยช่วงนี้ยิ่งโอ้โหอากาศหนาวมากครับที่ดอยแม่สลองผมเพิ่งไปมานะครับไปดูที่สวนกาแฟด้วยนะฮะแล้วก็ไปทำธุระกับครอบครัวอย่างที่บอกนั่นแหละนะก็เลยไม่ได้มาทำคลิปข่าวหลายวันนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Hilltop Coffee Roaster ผมไปดูด้วยตัวเองละที่สวนนะครับอ่ะ แต่นะฮะสิ่งสำคัญก่อนที่จะไปเริ่มทุกสิ่งอย่างในวันนี้นะครับ ขอไปส่งกำลังใจหนักๆเลยครับให้กับผู้ประสบภัยที่หาดใหญ่นะครับสงขลานะคือ ผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ประสบภัยเมื่อปีที่แล้วนะครับที่เชียงใหม่น้ำท่วมใหญ่ นะผมคิดว่าหนักแล้วนะครับพอเจอน่านช่วงต้นปี ผมว่าโอ้โหหนักกว่าผมอีกแต่พอเจอหาดใหญ่ ตอนจะปลายปีนี้เนี่ย ผมว่ามหาศาลมาก นะครับเห็นว่าเขาสั่งอพยพ 100% อ่ะทั้งจังหวัดอ่ะ โอ้โห แล้วคือ ผมว่าหลายๆคนน่าจะไปเห็นในคลิปข่าวหรือว่าคลิปที่แบบ เขาถ่ายมือถือได้อะไรแบบนี้จากคอนโดนะครับจากสถานที่ต่างๆเนาะมีการแบบ ตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ แล้วก็แบบเสียงโหยหวนมากคือ ได้ยินแล้วเห็นแล้วหดหู่อ่ะแล้วคือ ต้องเรียกว่าไงดีว่า ผมเคยประสบภัยแบบนี้ไงเลยรู้ว่าการติดอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วคือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับไม่มีไฟไม่มีน้ำใช้เนี่ยมันเป็นยังไงแต่อาจจะไม่ถึงขั้นขนาดนี้ อันนี้เยอะจริงๆนะครับช่วยกันส่งกำลังใจหน่อยนะครับให้กับทางผู้ประสบภัยที่หาดใหญ่ด้วย นะครับหวังว่านะเร็ววันนี้ฝนจะหยุดตกนะครับเห็นเขาบอกว่าตกมาตั้งแต่วันที่19จนถึงวันนี้เนี่ยไม่หยุดเลยนะครับแล้วน้ำก็เข้ามาเติมเรื่อยๆ นะฮะ ตอนนี้ก็ต้องส่งกำลังใจที่สุดแล้วนะครับไม่มีข่าวไหนใหญ่ยิ่งกว่าข่าวนี้แล้ว ความเสียหายหนักมากผมว่าทะลุไปหมื่นล้านแล้วมั้ง นะครับขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะครับที่อยู่หาดใหญ่และประสบภัยนะครับ ขอพาทุกคนไปเริ่มที่ข่าวของดาวรุ่งกันก่อนนะครับสำหรับนะเจ้าหนูรายนี้นะครับที่มีชื่อว่าโรดิโกเมนโดซานะครับผมจากแซมดีนนะครับจากสื่อเทเลกราฟนะฝั่งอังกฤษนะครับเขาบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับชื่นชอบในตัวของโรดิโกเมนโดซามากๆนะครับกองกลางวัย 20 ปีของเอลเช่มาสักพักหนึ่งละ โดยมีอาร์เซนอลเนี่ยก็ให้ความสนใจนักเตะด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็อาจจะเข้ามาแย่งชิงตัวนักเตะนะเพราะว่านักเตะเนี่ยมีค่าฉีกสัญญานะครับอยู่ที่ 20 ล้านยูโร ฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไปทั้งหมดรวมทุกรายการนะครับก็คือ 10 เกมนะทำไป 2 ประตูนะครับทำไมน้อยนะ2ประตูทำไมน้อยเขาเล่นเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์เป็นหลักเลยก็คือกองกลางตัวรับนะครับแต่สามารถ adapt นิดนึงไปเล่นเป็น attacking midfield ก็คือกองกลางตัวรุกได้นะครับเลยมี 2 ประตูนะการไม่มีประตูอันนี้เข้าใจได้นะครับเขาเล่นเป็นตัวตัดเกมอะนะแต่บางจังหวะเล่นเป็นตัวแบบทำเกมนะกองกลางตัวสูงขึ้นไปอีกนิดนึง แต่ที่เป็นประเด็นสุดๆคือ เขาเพิ่งขึ้นมาปีแรกกับชุดใหญ่ นะครับอันนี้ที่ผมไปดูสถิตินะขึ้นมาปีแรกเนี่ยแล้วคือยึดตัวจริงได้เลย นะสำหรับเจ้าหนูรายนี้แล้วก็เราเนี่ยจับตามองเขาสักพักหนึ่งละเหมือนจะจับตานะครับในช่วงโอ้โหต้นๆฤดูกาลไปเลย นะสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่า กลางอ่ะจะเอามาถมอีกแล้วเหรอ ล่าสุดก็จะไปดึงนิโก้ปาสกลับมาเนี่ยนะครับเข้าใจเป็นกองกลางตัวรับเนี่ยแต่คนอื่นก็ยังพอเล่นได้กามาวิงก้าก็เล่นได้นะครับเบลเบเด้ก็เล่นได้ ผมว่ามันอาจจะเป็นการเหล่ๆไว้ก่อนแต่ถ้าจะให้ซื้อไหมผมว่าอาจจะไม่ซื้อ นะครับในณเวลานี้นะแต่คนที่จะซื้อกลับมาจริงๆเนี่ยคือคนนี้ครับนิโก้ปาสนะไปข่าวต่อไปเลยนะครับจากโรมาโน่เมื่อวานเนี่ยผมว่าหลายๆคนนะอาจจะเห็นละว่าแบบ มีหลายๆสื่อนะครับบอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมาละช่วงมกราคมนี้นะครับเดี๋ยวจะมาช่วงซัมเมอร์นี้โรมาโน่ออกมาเคาะเลยครับว่าเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับอ่ะไปดูเนื้อข่าวแรกกันก่อนของโรมาโน่นะครับโรมาโน่บอกว่าเรอัลมาดริดวางแผนที่จะดึงตัวนิโก้ปาสนะกลับมาเป็นนักเตะคนแรกนะในปี 2026 นะครับตามที่มีรายงานกันก่อนหน้านี้ เป็นที่เข้าใจว่าออปชั่นการซื้อกลับเนี่ยจะไม่มีผลบังคับใช้ในเดือนมกราคมนี้นะครับแล้วก็โคโม่เนี่ยต้องการเก็บเขาไว้จนถึงช่วงซัมเมอร์ แผนคือการเซ็นสัญญาจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน 2026 ซึ่งตัวของนิโก้ปาสเนี่ยได้ตกลงแล้วนะครับอันเนี้ย ของโรมาโน่ออกมาบอกก่อนนะครับเบรกสื่ออื่นๆก่อนที่บอกว่าจะมาเดือนมกราคมนี้นะครับและก็ล่าสุดนะครับโรมาโน่มีอัปเดตบอกว่าเรอัลมาดริดและโคโม่นะฮะจะเข้าพบกันเร็วๆนี้เพื่อสรุปข้อตกลงเกี่ยวกับนิโก้ปาสที่จะย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับโดยพวกเขาเนี่ยต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นและตกลงกันโดยเร็วนะครับทั้งสองสโมสรมีความสัมพันธ์ที่ดีและคาดว่าโคโม่เนี่ยจะได้รับค่านะฮะค่าชดเชยนะจำนวนมากกว่า10ล้านยูโรคือออปชั่นในการดึงตัวนิโก้ปาสกลับนะฮะอยู่ที่9ล้านยูโรนะ ในช่วงปี 2026 2027 จะเป็น10ล้านยูโรแต่นะครับ มาดริดบอกว่าจะจ่ายให้เยอะกว่านั้นนี่นะครับป๋าหน่อยนะครับอาจจะมีค่าแบบค่าเลี้ยงดูอ่ะบวกเพิ่มเข้าไปนะครับค่าเหนื่อยที่ทางโคโม่เคยจ่ายให้นิโก้ปาสเนี่ยแหละ แต่ทุกคน น่าจะชัวร์ละ เราน่าจะได้เห็นนิโก้ปาสนะครับในสีเสื้อของเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้า อ่ะกลับมาพูดถึงเรื่องตำแหน่งกันนิดนึงเหมือนเดิมครับกลับมาที่เอามาถมที่หรือเปล่า ผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นเรียกว่าถมที่นะ คือผมเข้าใจหลายๆคนนะว่ากลางตอนนี้เนี่ยแม่งมันอัดแน่นมากนะฮะ อาดากือแลก็ยังไม่ได้เล่นเต็มที่อาฟรังโกมาสตานตูโอโน่เราจะเล่นแบบไหน นะครับจูดเบลลิงแฮมก็มีและตำแหน่งแบบนี้เนี่ยมันมีหลายคนอยู่แล้ว นะครับผมเข้าใจทุกคนเลยผมคิดเหมือนกันเลย อีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่งผมว่า ถ้ามีสัญญาณแบบนี้เนี่ย มันไม่แน่นะครับว่าซัมเมอร์เนี่ยเราอาจจะปล่อยใครไปหรือเปล่าในตำแหน่งกองกลางเพราะถ้ามันถมที่อย่างที่ทุกคนคิด มันต้องมีปล่อยใครอ่ะไม่งั้นอ่ะเขามาเขาก็ต้องมานั่งสำรอง ใช่ไหมมานั่งสำรองอยู่ดีก้นด้านอยู่ดีอ่ะนะครับแล้ว คือมันจะดีไหมอะทุกคนถ้าเอานักเตะระดับนี้เนี่ยที่กำลัง potential สูงเนี่ยแล้วเป็น the แบกนะของทางโคโมเนี่ยเอามานั่งสำรอง มันก็ไม่ work ต้องเอามาใช้ใช่ไหมแล้วจะใช้จะทำยังไงก็ต้องปล่อยนักเตะไป หวยจะไปออกที่ใครก็ยังไม่รู้ก็ต้องมารอดูนะครับเซบายอสหรือเปล่า นะครับหรือคนอื่นๆไหมอันนี้ก็ต้องมารอดูกันแต่อาจจะเป็นในตำแหน่งกองกลาง นะ ผมว่าเดี๋ยวเรามารอดูกันช่วงตลาด มกราคมนี้แหละผมว่าเดี๋ยวมันจะมีข่าวมาแต่อาจจะมันยังไม่ได้ซื้อนะครับอาจจะเป็นช่วงนู่นเลยนะครับช่วงตลาดซัมเมอร์ นะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายด้วยปรีวิวเอาไม่ใช่เดี๋ยวนะ <laughs> ลืมไป <laughs> ผมเอาผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้มาให้ดูก่อนกับทีมใหญ่นะครับเป็นไปได้ไง นะครับ โดนถล่มเละเลยเพื่อน โอ้โห ผมไม่ได้เอามาล้อนะบอกก่อนไม่ได้เอามาล้อคือผมเตรียมภาพไว้แต่ไม่ได้เอามาล้อคือจะบอกว่าเราอยากแพ้ขนาดนี้นะเว้ยเราอะฟอร์มไม่ดีมา 2-3 เกมติดเนี่ย แล้วเนี่ยใน UCL เนี่ยมันอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ไอเนี่ยโดนไป 3-0 ซีดเลยนะครับแต่ไม่ได้มีทีมใหญ่แค่ทีมเดียว อีกหนึ่งทีมใหญ่นะครับเนี่ยซิตี้ก็คาบ้านเหมือนกัน เจอเลเวอร์อ่ะ นะครับ เราเจอโอลิมเปียกอสนะครับอย่านะเว้ยแค่เสมอเนี่ย ดีไม่ดีอาจจะโดนด่าแล้ว ใช่ไหมแต่ให้ดีสุดต้องกู้ศรัทธาเข้ามาหน่อยนะครับในตัวของชาบีลอนโซตอนนี้แฟนๆนะชุดขาวเริ่มแบบประมาณ มันจะเก่งจริงหรือเปล่าเนี่ยอลอนโซเนี่ยรู้สึกเปลี่ยนแผนนู่นแผนนี้ไปมานักเตะคนนี้ก็บอกว่าไม่พอใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมว่า ช่วงนี้ข่าวมาดริดอ่ะมันเล่นแล้วมันได้กระแสนะครับบางทีเขาก็ใส่ไฟใส่ไข่ให้มันดูพิเศษไปเยอะหน่อยนะครับบางทีก็มีข่าวจริงในนั้นบางทีก็มีข่าวเติมแต่งในนั้นด้วย ฟังหูไว้หูด้วยนะครับ <laughs> หลายๆคนนะแต่ผมก็พยายามอัปเดตข่าวให้ตลอด นะครับไปจริงแล้วนะครับสำหรับพรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดจะบุกไปเยือนโอลิมเปียกอสนะครับที่เอเธนส์นะครับประเทศกรีซนะคืนนี้เวลา 3:00 นนะครับผมเป็นUCL รอบลีกเฟสนัดที่ 5 นะครับไปดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับโอลิมเปียกอสนะครับของโค้ชโคเซ่หลุยส์เมดิลิบ้านะครับคนนี้เคยนะฮะคุมทีมอยู่ในสเปนนะครับเอลเช่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะมีเอลเช่มีบียาเรอัลอะไรแบบนี้ด้วยนะครับปัจจุบันนะครับในลีกนะฮะ UCL เนี่ยก็คือรั้งอันดับ 32 นะครับโอ้โห ต้องบอกว่าผลงานไม่ดีเลยอยู่ท้ายตารางเลยนะครับผม ผลงาน 4 เกมหลังสุดนะครับผมก็เสมอ 2 แพ้ 2 ตอนนี้มี 2 แต้มนะครับ เกมนี้นะครับจะไม่สามารถใช้งานดานี่กาเซียนะครับที่ยังคงต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บเพียงคนเดียวนะครับคนนี้ก็ดึงไปจากสเปนเหมือนกันนะ ไปดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะฮะทีมของเรานะครับเรอัลมาดริดโค้ชชาบีอลอนโซนะครับปัจจุบันก็ยังรั้งอันดับ 9 นะในตารางรอบ league phase นะครับผม 4 เกมผ่านไปนะครับผม ชนะ 3 แพ้ 1 นะครับข่าวร้ายนะครับจะไม่สามารถใช้งานกุกตัวนะครับที่มีภาวะ ไวรัสลงกระเพาะนะครับหรือว่าคนจะบอกว่า ลำไส้อักเสบอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม 4 เกมผ่านไปนะครับชนะ 3 แพ้ 1 ข่าวร้ายนะครับ 2 คนที่เพิ่งเจ็บล่าสุดไปเนี่ยนะครับคนแรกตีโบกุกตัวนะครับมีภาวะนะไวรัสลงกระเพาะนะครับอีกคนหนึ่งนะครับดีนเฮาเซนมีกล้ามเนื้อ overload ระดับ 2 ต้องพักไปนะฮะกุกตัวเนี่ยพักไปในเกมนี้ตามรายงานก็แค่เกมเดียวแต่เฮาเซนนะฮะ เขาบอกว่ากล้ามเนื้อ overload ระดับ2เนี่ยก็คือเกมเนี้ยพลาดนะเกมจิโรนาก็พลาดนะครับและเกมกับบิลเบาไม่แน่อาจจะพลาดอีก ไม่รู้เลยนะครับคืนนี้จะได้ใครแต่อาจจะมีข่าวดีเล็กๆตรงที่จะได้ชูอามินี่กลับมาประจำการและอาจจะลงสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยนะครับไปดู squad list กันหน่อยนะครับหรือว่าการประกาศรายชื่อนักเตะทั้งหมดในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูลูนินนะครับฟานกอนซาเลสแล้วก็คาบี้นาบาโรนะครับกองหลังนะครับเทรนต์อาเซนซิโอกาเลลาสฟรานกาเซียแล้วก็เฟกลองเมนดี้เอาเมนดี้เลยไหมยืนเซนเตอร์ <laughs> นะครับกองกลางนะครับก็มีเบลลิงแฮมนะกามาวิงกาบาเบเดชูอามินีอาดากุแลดานี่เซบายอสนะครับกองหน้าวินิซุสเอนริกนะครับเอ็มบัปเป้โรดิโกกอซาโลกลาเซียแล้วก็บราฮิมดิอาสนะครับ ไปดู line up 11 ตัวจริงนะครับที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์หน่อยนะเอาฝั่งเราก่อนก็ได้อะนะฮะ 4-3-3 นะครับลูนินเฝ้าเสานะครับ back four นะครับก็จะเป็นเทรนต์นะ อาเซนซิโอกาเลลาสก็ฟานกาเซีย อันนี้จริงกาเลลัสยืนได้นะครับคือกาเลลัสเนี่ยยืนหลัง 3 ยืนหลัง 4 เป็นเซนเตอร์ได้นะครับตอนที่อยู่กับทาง เบนฟิก้าเนี่ยเคยเล่นนะ ก็ต้องมารอดูกันว่าจะออกสตาร์ทเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือนะฮะจะเอาชูอามินี่มาเล่น นะครับกองกลางนะครับเขาให้เป็นบาเบเด้นะครับกามาวิงก้าแล้วก็มีเบลลิงแฮมนะครับกองหน้าเป็นอาดากูแลนะครับเอ็มบัปเป้แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับส่วนฝั่งเจ้าบ้านนะครับผมก็มาในแผน 4-2-3-1 นะฮะตัวหลักๆของเขานะครับผมและเป็นตัวที่มีชื่อหน่อยเนี่ยมันจะเป็นตัวรุกนะครับ อย่างปีกขวานะครับก็จะเป็นเกสันมาตินนะครับปีกซ้ายก็จะเป็นแดเนียลโพเดนส์นะครับมีควิตินโยนะฮะแล้วก็กองหน้าเอลกาปี้แบบนี้แหละนะฮะ ส่วนคนอื่นๆก็จะเป็นนักเตะอาจจะ เกรดลงมาอีกนิดนึงนะครับเกรด B B บวกอะไรแบบนี้เนาะ ผมว่าด้วย ต้องบอกว่าแบบนี้ก่อนนะครับคือฟอร์มของทางโอลิมเปียกอสเนี่ยเขาไม่ดีเลยนะครับไม่ว่าในบ้านนอกบ้านนะใน UCL นะครับมากสุดได้แค่เสมอ เราเนี่ยควรที่จะเรียกศรัทธาจากแฟนๆโดยการเอาชนะให้ได้อีกนะครับถ้าดูจากทิศทางแบบนี้เนี่ยโอลิมเปียกอสนะครับยากละที่จะไปรอบเพย์ออฟ งั้นเราก็ส่งเขากลับบ้านดีไหม นะครับนะส่งโอลิมเปียกอสกลับบ้านดีไหม ก็นั่นนี้เขาเล่นในบ้านเขาคงใส่เต็มนะครับ แต่ว่าอย่าเล่นแปลกๆแล้วกันเราชอบลองอะไรไม่รู้ลองนู่นลองนี่อ่ะชาบิลอนโซ่นะเกมนี้เรียกศรัทธาหน่อยนะครับขอชนะสวยๆเลยแล้วกัน 3-0 สกอร์มันคุ้นๆว่ะ แต่เอาสกอร์เนี้ย 3-0 นะครับอ่ะทุกคนคิดว่าสกอร์เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบทสัมภาษณ์นะครับ Press Conference ของชาบิลอนโซนะครับก่อนเกมนะอลอนโซบอกว่า เราเนี่ยต้องการผลงานที่ดีและหลังจากผ่านไป 2-3 เกมที่ผ่านมาเนี่ย คือเราเนี่ยต้องกลับเข้าสู่เส้นทางนะแห่งชัยชนะอีกครั้ง เพื่อที่จะทำเช่นนั้นเราต้องเล่นให้ดีมีสมาธิและตระหนักว่านี่เป็นเกมสำคัญสำหรับตำแหน่งของเราในตาราง แม้จะมี 9 แต้มแล้วแต่เราเนี่ยต้องการทำคะแนนเพิ่มอีก หลังจากเกมกับลิเวอร์พูลและอีก2เกมในลีกถัดไปนั่นน่ะเราต้องการผลการแข่งขันที่ดีอีกครั้งในเกมวันนี้ ผมติดตามโอลิมเปียกอสไม่เพียงแต่เราจะรู้ว่าเราจะเจอกับพวกเขาในแชมเปี้ยนส์ลีกนะแต่เป็นเพราะผมเนี่ยชื่นชมเมนดิลิบ้าและดาโกโควาเชวิชนะครับซึ่งส่วนตัวนะเป็นการชอบส่วนตัวของเขานะของชาบิลอนโซ ผมว่า พวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์และประสบความสำเร็จในคอนเฟอเรนซ์ลีกและในปีที่ผ่านมาเนี่ยเมดิลิบ้าเป็นผู้จัดการทีมระดับท็อปและเป็นคนที่ส่งเสริมฟุตบอลที่เข้มข้นมาก เขาประสบความสำเร็จที่โอลิมเปียกอสและได้รับการยอมรับด้วยเช่นกันที่เออิบาและสโมสรอื่นๆผมมีความสุขมากที่เขาเนี่ยทำได้ดีที่นี่นะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นการชื่นชมส่วนตัวนะ ทางชาบิลอนโซเนี่ยเขาชอบนะครับเมดิลิบ้าอยู่แล้วนะครับตอนที่อยู่สเปนนะ เพราะเมดิลิบ้าเนี่ยตอนที่คุมในสเปนนะครับก็จะมีเออิบามีบียาเรอัลอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็สโมสรอื่นๆด้วยก็เป็นโค้ชคนหนึ่งที่มาเนจรนะครับตอนนี้ไปอยู่กับโอลิมเปียกอสนะครับผมว่าก็น่าจับตามองนะถึงผลงานไม่ค่อยดีแต่การมาเจอกันเนี่ยอาจจะ มีอะไรที่พิสูจน์บางอย่างหรือเปล่า นะครับก็ต้องมารอดูกันนะก่อนจากไปนะครับขอฝากเหมือนเดิมนะครับสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับมีเลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับราคาปริมาณตามนี้เลยนะครับจะส่งฟรีทุกออเดอร์ทักเข้ามาได้เลยที่เพจนัทกาซียาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับกาแฟอาราบิก้าแท้หอมๆจากดอยแม่สลองเชียงราย อยากให้ทุกคนลองจริงๆ ถ้าลองแล้วติดใจแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ Hilltop Coffee Roaster นะครับอ่ะแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับนัทกาซิยากลับมาประจำการแล้วก็ มาคุยสดหลังเกมกันในช่วง 2 ทุ่มของพรุ่งนี้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับ การที่ไม่ได้เจอกันมานานเนี่ยอัลกอริทึมหายไปเยอะ นะครับ ขอช่วยกันคนละ1ไลค์1แชร์และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ไลฟ์สดหลังเกมเวลา 2 ทุ่มนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ